มาดูขุนแผนบ้านกลางนะครับครูบาอาจารย์ขุนแผนบ้านกลางนะครับ พิมพ์แบบ เถาวัลย์เลื้อยเถาวัลย์เลื้อยนี่ค่อนข้างจะหายากนะครับครูบาอาจารย์ เป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างจะหายากนะเถาวัลย์เลื้อย ก็ดูสวยๆก็ไม่ค่อยมีนะครับเนื้อก็เป็นอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์เถาวัลย์เลื้อย นะครับบ้านกลางนะครับวัดบ้านกลาง จังหวัดสุพรรณบุรีกันนะครับเนี่ยก็เป็นลักษณะอย่างที่เห็นนี่ครับครูบาอาจารย์ ก็เนื้อก็ออกจากพรุนๆนะครับเนื้อก็อาจจะสวยงามนะครับเถาวัลย์เลื้อยบ้านกลางสุพรรณบุรีกันนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์คาบกุก็ยังอยู่นะครับครูบาอาจารย์พิมพ์ เนื้อออกโอ้โหเป็นผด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 นะครับ เป็นแบบเนื้อออกผดผดนะครับ เนื้อโอ้สวยงามนะครับครูบาอาจารย์สีออกจะสีส้มๆแดงๆนะครับพิมพ์เถาวัลย์เลื้อยนะครับ พิมพ์นี้ค่อนข้างจะหายากนะครับครูบาอาจารย์ของครูบากลางหน้าตานะครับดูหน้าตาของ กุบ้านกลางนะครับเนี่ย หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์นะครับ ก็เป็นกุบ้านกลางนะครับเนื้อแบบเป็นแบบ คล้ายๆแบบ ไข่ปลาเล็กๆๆๆๆๆเป็นผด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 ทั้งองค์เลยนะครับครูบาอาจารย์ เนื้อพระนะครับอ๋ออันนี้ก็มีแบบ มวลแบบ เม็ดแร่เม็ดอะไรอยู่พอได้เห็นอยู่บ้างนะครับครูบาอาจารย์เนี่ย คงเป็นเม็ดแร่เม็ดอะไรนะครับผดขึ้นมาเม็ดแร่ก็ลอยขึ้นมาอย่างเงี้ย นะครับครูบาอาจารย์เนี่ย พระบ้านกลางนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีกันครับเนี่ยมีเม็ดแร่นะครับครูบาอาจารย์ มีเม็ดแร่ผดผดผดขึ้นมาให้เห็นนะครับ บ้านกลางจังหวัดสุพรรณบุรีกันเนี่ยครับเห็นไหมครับครูบาอาจารย์นี่เม็ดแร่นะครับเนี่ย เม็ดแร่เม็ดแร่ นะครับนี่เม็ดแร่นะครับครูบาอาจารย์ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับเม็ดแร่จะลอยขึ้นมานะครับเพราะเป็นพระกรุนะครับอายุ ก็หลายร้อยปีอยู่นะครับบ้านกลางเนี่ย ครับก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับ ก็มีก็ถ่ายไปเรื่อยๆเลยครับครูบาอาจารย์เพราะพระทุกวันนี้ จะเห็นว่าโหดูนะครับครูบาอาจารย์ ดูซูมเข้าไปลึกๆจะเห็นนะครับ เนื้อพระนะครับดูครับครูบาอาจารย์เนื้อพระดูนะครับครูบาอาจารย์เป็นผดๆอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์เนี่ย ครับ เป็นเม็ดผดๆๆๆๆให้เห็นนะครับพอซูมหลายๆเอก ก็ให้ดูแบบให้ชัดๆเลยนะครับครูบาอาจารย์เนี่ย ดูนะครับครูบาอาจารย์ซูมหลายๆร้อยเอกดูเนื้อพระนะครับครูบาอาจารย์บ้านกลางนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีกัน นะครับเนี่ยครับครูบาอาจารย์ซูมให้ดูแบบ เม็ดมีเม็ดอะไรโหเป็นผดเป็นผด <laughs> อย่างที่จะเห็นเนี่ยครับครูบาอาจารย์นะซูมเข้ามาลึกๆดูนะครับครูบาอาจารย์ ดูความมหัศจรรย์ของเนื้อพระนะครับครูบาอาจารย์ถ้าซูมหลายๆเอกนะครับดูนะครับครูบาอาจารย์นี่คือเถาวัลย์เลื้อยวัดบ้านกร่าง จังหวัดสุพรรณบุรีกันนะครับเห็นว่าแท้ก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันนะครับครูบาอาจารย์นี่ก็คือเนื้อพระแท้นะครับครูบาอาจารย์บ้านกร่างจังหวัดสุพรรณบุรีกันนะครับครูบาอาจารย์ ผมก็ถ่ายทอดถ่ายทำซูมมาตรงหน้าของหลวงพ่อพอดีนะครับ เนี่ยครับครูบาอาจารย์บ้านกร่าง จังหวัดสุพรรณบุรีกันนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเสียงข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับครูบา อาจารย์ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับแรงเชียร์แรงใจ ให้แก่ผมสุภาสคำทองจักรนะครับเป็นเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้แต่เพียงผู้เดียวนะครับครูบาอาจารย์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้ถ่ายทอดถ่ายทำนะครับผมก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านดูให้ท่านชมไปเรื่อยๆนะครับครูบาอาจารย์ ก็ถือว่าเป็นแบบวิทยาทานในวงการพระทุกวันนี้ค่อนข้างจะหายากนะครับ ที่จะมีพระแท้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมสุภาสคำทองจักรนะครับเป็นเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้แต่เพียงผู้เดียวก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับแรงเชียร์แรงใจที่ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับขอบพระคุณมากครับครูบาอาจารย์ครับสวัสดีครับผมสุภาสคำทองจักรครับ